สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วก็กินแซ่บแบบนุชจ้า มื้อนี้สิพามากินนี่เลยจ้า มันคืออีหยัง มันคืออะไร มันคือ อันจำปูลิงจ้ะพี่น้อง จำปูลิง ผลไม้ป่าหากินยาก เนี่ยเขาสิเป็นแบบนี้ อันนี้แกะออกจากฝักเขามาเลยจ้ะ มันสิเป็นคล้ายๆกับอันบักไฟ แต่ว่าซิมเบิ่งแล้วมันรสชาติมันต่างกันจ้ะ มันสิมีความเปรี้ยวคือกัน ต้องกินกับพริกเกลือจั่งซี้จ้ะ นี่ก็ครั้งแรกคือกัน ส้มส้มจ้ะ มีหวานนิดนึง จำปูลิงพะนะ งามดีเลยจ้ะ สีส้มๆ แกะก็ง่ายจ้ะ เพิ่นดี ลูกชายซอยแกะ เด็กน้อย 6 ขวบก็แกะได้ นี่ เนื้อนิดเดียว เม็ดก็สิเป็นแบบใหญ่ๆ ก็บ่ได้เอาช้อนมาสด พวงนี้งาม นี่จ้ะ สวยดี จำปูลิง <coughs> อื้อหือ <coughs> อันนี้ก็ผลไม้ป่าคือกัน บักโก <coughs> โอ้ย บ่ได้กินหลายสิบปีแล้วจ้ะ โอ้ย มันฝาดตัวนี้ มันมีความฝาดอยู่ ยายลาวส่งมาลูกดิบจ้ะ ลาวส่งมาให้ตำกิน แต่ว่าบ่มีเวลาตำเลยจ้ะ จนว่ามันสุกแล้ว เนี่ย ไม่ได้ บักโกเด้อ เนี่ย เอาไปเฮ็ดบักโกซ่านะ โอ้ย มักคัก แต่เป็นเด็กน้อย มักคักบักโกซ่าเนี่ย ย่าเฮ็ดให้กินนะ เป็นกระด้งกระด้ง อันนี้มันเป็นบักโกอ่อนอยู่จ้ะ ฝาดแท้ๆ ฝาดแล้วก็ งามดิ เปรี้ยวดิ บางอันก็หวาน พวงนี้งาม พอหอมปากหอมคอพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิขอจบคลิปเพียงนี้ ขอบคุณที่รับชมกินแซ่บแบบนุชด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณจ้า